สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผมพบกับช่องบ้านสวนโฮมฮัก channel คือเก่าครับ นะครับมื้อนี้ผมกสิพาพี่น้องมาเบิ่งครับ กล้วยด่างเด้อครับเด้อ นี่ครับอยู่ข้างหน้านี่คือ กล้วยน้ำว้านะครับผม เป็นกล้วยน้ำว้านะครับที่ ปลูกตั้งแต่ช่วงก่อนเข้าพรรษานะครับผมแต่ว่าตอนนั้นเป็นต้นใหญ่นะครับ ตัดใบออก นะครับนั่นครับนั่นคือต้นตอเก่านะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือนอลูกนะครับนอลูกที่เพิ่งแตกออกมานะครับ ถือฝนใหม่นะครับผม อันนี้ก็บ่แน่ใจนะครับว่าเป็นกล้วยด่างแท้ หรือว่ากล้วย อ่าเป็นโรคนะครับ ขาดแร่ธาตุ ขาดสารอาหารหรือจั่งใดอันนี้เราก็บ่บ่แน่ใจนะครับผมแต่ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่ สวยงามครับ ใบเขาจะด่างทุกใบเลยนะครับ นี่ครับ ต้นบ่ใหญ่นะครับต้นกำลังสูงส่ำต้นบักเขือนะครับ นี่ครับ ใบมันก็จะด่างเห็นได้ชัดเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นด่างเอ่อด่างลายน้อยๆนะครับลายแยะๆนะครับเป็นลายแบบละเอียดละเอียดนะครับ นี่ครับใบข้างล่างกับเริ่มแห้งนะครับบ่ฮู้ว่าเป็นโรคหรือจั่งใดนะครับ นี่ครับแต่ว่าแนมเบิ่งแล้วก็สวยงามนะครับผม นะครับนี่ครับยอดยอดที่เพิ่งแตกออกมาใหม่ก็เป็นด่างคือกันนะครับนี่ครับเบิ่งไกลๆครับ เนี่ยเห็นบ่ครับ มันเป็นด่างๆคือกันเด้ครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปนะครับถ้าผู้ใดอยากเบิ่งนะครับผม ฝากกดติดตามนะครับช่องบ้านสวนโฮมฮัก channel ในเด้อครับพี่น้องครับ แล้วก็สอบถามผู้รู้นะครับผม ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผู้ใดที่มีข้อมูลนะครับ ฝากคอมเมนต์มาในเด้อครับว่ามันเป็นกล้วยด่างแท้บ่นะครับผม อันนี้ผมก็บ่ฮู้คือกันครับ นี่ครับ สูงส่ำต้นบักเขือนี่แหละครับ ต้นบ่ทันใหญ่ปานใดครับ มาพ้อเทื่อแรกก็ตกใจนะครับตื่นเต้น บ่แม่นกล้วยด่างของเฮาดอกครับเป็นกล้วยด่างของ ญาติพี่น้องนะครับผมพอดีมาเล่นบ้านสวนของเพิ่นนะครับก็เลยมาเบิ่งนะครับผม ย่างชมสวนเบิ่งไปเบิ่งมาบ้ามาพ้อกล้วยด่างตัวนี้ ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สวยงามอีหลีครับพี่น้องครับ นี่ ด่างหมดทุกใบเลยเด้อครับนี่แม้กระทั่งยอดที่เพิ่งแตกออกมาใหม่ก็เป็นสีด่างคือกันนะครับผมใบจะเป็นด่างๆคือกัน มีแค่ใบลางนะครับใบหน่อย ด่างคือกันแต่ว่าหาก ขอบใบมันแห้งนะครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ